โต๊ดเต็งเก็งข่าว
โต๊ดเต็งเก็งข่าวครับหัวข้อวันนี้ครับโหดเหี้ยมครับหญิงเปลือยกายถูกผัวจุดไฟเผาแทงดับ โอ้โห ฟังแล้วโหดอะมาครบเรื่องราวเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะก็คือมีข่าวครับแถวนิคมอุตสาหกรรมบางปูสมุทรปราการนะแต่ตามเรื่องราวก็บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับเขาวิ่งลงมาจากรถกระบะมาแบบเปลือยกายเลยหยิบผ้าถุงได้ผืนหนึ่งปิดข้างหน้ามาข้างหลังเปิดมาขอความช่วยเหลือบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยหนีแฟนมา แฟนจะทำร้ายแฟนจะตามฆ่าเลยอะไรแบบประมาณนี้เลยนะมีคลิปอ่ะเดี๋ยวดูตามคลิปด้วยก็ได้แล้วก็ทีนี้ก็แบบว่าสักพักอ่ะก็มีผู้ชายนุ่งเกงตัวเดียวเสื้อไม่ใส่นะลงจากรถมาเลยตามมาเหมือนกันก็ตามมาแล้วก็ใช้สูตรเดิมครับเรื่องผัวเมียใครจะเข้ามายุ่ง ทีนี้ก็พวกพลเมืองดีที่พี่ผู้หญิงเขาวิ่งลงมาขอความช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่กล้ายุ่งอ่ะดิ พี่ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณณัฐนันท์นะชื่อเล่นชื่อหมอนอายุ45 ปีส่วนผู้ชายผู้ก่อเหตุที่ตามลงมานั่นคือคุณพิสุทธิ์สิริจันทร์ดาอายุ42 ปีหรือชื่อต้นนะ ปรากฏว่าก็ทะเลาะกันนั่นแหละลงมาแล้วก็แบบ พลเมืองดีก็ไม่กล้าช่วยไม่กล้าพาหนีแล้วมาเพราะว่าอย่างว่านะครับเขาอ้างมุกประจำเลยบอกเป็นผัวเมียกันอันนี้เป็นข่าวดังเมื่อวานในโซเชียลเมื่อวานเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยกลับไปที่รถเนี่ย ไปเอาน้ำมันมาสาดใส่แล้วจุดไฟเผาเลย ตัวพี่ผู้หญิงโดนไฟปุ๊บก็ต้องวิ่งหนีลงไปในคูน้ำพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยอยู่เนี่ยก็โดนไฟลวกไปด้วยนะโดนไฟคลอกไปด้วยพอพี่ผู้หญิงลงไปดับไฟในคูน้ำเนี่ย คนร้ายเนี่ยใจเหี้ยมเนี่ยก็ลงไปตามลงไปเอามีดแทงเขาอีกโอ้โหผมไม่ต้องเล่าแล้วว่าพฤติกรรมมันกี่แผลอะไรยังไงคือเสียชีวิตแล้วตัวเองก็ขับรถกระบะหนีไป ตอนแรกผมก็กะว่าเดี๋ยวต้องบอกทะเบียนบอกอะไรหน่อยเผื่อช่วยกันตามหาเพราะเขาตามจับกันอยู่แต่ล่าสุดวันนี้ครับอัปเดตเลยเมื่อช่วงบ่ายโมงนะครับก็คือสามารถตามจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับก็ภายในพิสุทธิ์สิริสันโสดาเนี่ยไปตามจับได้แล้วครับแถวบางปะกงจอดรถซุ่มอยู่บอกกำลังจะฆ่าตัวตายตำรวจไปตามจับมาละเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้จะหนีไปไหนก็ขับหลังก่อเหตุก็ขับรถวนไปถึงชลบุรีวนกลับมาแล้วก็มาจอดซุ่มกำลังจะฆ่าตัวตายพอดีตำรวจไปรวบตัวมาได้ก่อนก็เป็นว่าคนผิดถูกจับได้ก็เป็นเรื่องของหึงหวงกันนะครับแล้วก็ก่อเหตุรุนแรงอย่างที่บอกเลยแต่ทีนี้ประเด็นครับที่ผมควรจะพูดในโต๊ะเต็มวันนี้คือว่า เขาตะโกนบอกประโยคยอดฮิตเลยเนาะผัวเมียตีกันเรื่องผัวเมียใครอย่าเข้ามายุ่งไอเราเนี่ยคนนอกอ่ะส่วนใหญ่เหตุการณ์แบบนี้ก็งงกันหมดอ่ะไม่กล้าเข้าไปยุ่งว่าเดี๋ยวเขาดีกันเราก็หมาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ความจริงความรุนแรงพวกนี้บางทีมันก็เกินเหตุไปเอาคำถามแรกก่อนเลยครับเรื่องผัวเมียตีกันเนี่ยมันผิดกฎหมายไหม เอานี้ข้อมูลนะครับบอกเลยว่าผัวเมียตีกันเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ มีหลายมาตราเลยมีหลายกระทงหลายมาตราเลยตามลำดับความรุนแรงอะไรอย่างนี้เอาผมเอามาตราสำคัญก่อนเลย 295 ผัวเมียตีกันคือผัวทำร้ายเมียเมียทำร้ายผัวร่างกายจิตใจอะไรก็แล้วแต่มาตรา 295 เลยครับจำคุก 2 ปีปรับ 40,000 บาท จำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทที่จริงมีหลายมาตรานะมาตรา 391 ก็มีมาตรา 296 297 นี้ก็จะแยกย่อยแบบว่าทำร้ายร่างกายไม่ถึงแก่ทำร้ายจิตใจไม่ถึงแก่ทำร้ายปากก็เรียกว่าไม่ได้บาดเจ็บจิตใจไม่ได้บาดเจ็บร่างกายอะไรอย่างเงี้ยมีการไตร่ตรองไว้ก่อนก็แยกกันตามกระทงตามมาตราต่างๆแต่ที่แน่ๆเอาง่ายๆเลย 295 จำคุก 2 ปีปรับ 40,000 บาทถ้าทำร้ายร่างกายกันนะผัวทำร้ายเมียเมียทำร้ายผัวผิดแน่นอน ทีนี้ถามว่าแล้วคนนอกอย่างเราล่ะทำยังไงเวลาเห็นคนทะเลาะกันเข้าไปยุ่งได้ไหมตอนนี้มันผิดกฎหมายเนี่ยเราสามารถเข้าไปช่วยมันเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเอาเกิดผัวเมียเขากลับมาคืนดีกันเอ๊ะยังไงเราควรไปยุ่งไหมง่ายๆเลยครับมันมีสายด่วนอยู่ครับ1300นี่เป็นสายด่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยก็ว่ามีปัญหาคุณก็อาจจะถ้าเกิดว่าเขาซึ่งหน้าเขาตีกันทำมีการลงไม้ลงมือกันเนี่ยเราอาจจะพลเมืองดีอาจจะเข้าไปช่วยเพื่อห้ามเหตุเฉพาะหน้าเสร็จแล้วเรื่องของเขาต่อจะเป็นยังไงเราไม่รู้เราก็โทร1300อย่างนี้ก็จะสามารถช่วยบรรเทาช่วยระงับเหตุเรื่องผัวเมียตีกันไปได้ครับ
โต๊ดเต็งเก็งข่าว